ไก่บ้านหรือว่าไก่พื้นเมืองนะคะ เพื่อนๆค่ะนะวันนี้หน่อยจะมาบอกนะคะว่าไก่บ้านหน่อยเนี่ย กว่าที่เราจะปล่อยออกสู่ธรรมชาติแบบนี้เราจะมีการอนุบาลนะคะ ก็คือการช่วยเลี้ยงดูนะคะ อันนี้จะเป็นเคสกรณีที่ว่าแม่เขาไป ฟักไว้ในที่สูงๆนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเขาลงเนี่ยก็เตรียมกลุ่มไว้อย่างเมื่อกี้ที่ผ่านมาที่เห็นนะจ๊ะหน่อยจะต้องเตรียมกลุ่มไว้ก่อนนะ อันนี้ฟักบนชั้นวางของนะในโกดังเก็บของซึ่งสูงมากนั่นเองนะ หลังจากเราเอามาทั้งแม่ทั้งลูกทั้งไข่นะเพื่อนๆจ๋านะก็เอาแม่ไก่ใส่ลงไปในกลุ่มไก่แบบนี้ก่อนนะ แล้วเราก็พาลูกเขาตัวเล็กๆเนี่ยหย่อนลงไปให้อยู่รวมกับแม่เขานะคะ แล้วเดี๋ยวมันมีไข่ที่ว่ายังออกไม่หมดเนี่ยหน่อยก็จะเอาใส่ลงไปให้แม่เขาฟักต่อในนี้นะคะ เหตุที่ไก่อาจจะออกช้านะลูกเจี๊ยบอาจจะออกช้าออกไม่ทันกันสาเหตุก็เพราะว่า มีไก่ที่ไข่ ไปพร้อมกันเนี่ยหลายตัวนั่นเองนะคะ เราก็ใส่น้ำใส่อาหารทิ้งไว้ให้เขาอยู่แบบนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวหน่อยจะรอให้ไข่ที่ยังออกไม่ครบเนี่ยออกจนครบหมดก่อนนั่นเองนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาคอยนะคะเก็บเอาไข่นะคะที่ลูกเจี๊ยบออกแล้วนะคะแม่ไก่เขาก็จะเขี่ยออกมา จากใต้ท้องเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะ มันจะเป็นเปลือกไข่ที่มันแยกออกจากกันนะคะเราก็เก็บทิ้งนะทำอย่างนี้อยู่ประมาณ สองถึงสาม วันนะให้ไข่เขาออกเป็นตัวจนครบหมดนะคะ แล้ว ให้ลูกเขาแข็งแรงนั่นเองนะ ถามว่าทำไมต้องขังแบบนี้ไม่เอาย้ายลงมาพื้นดินแล้วก็ให้เขาฟักให้เขาเลี้ยงเลย
หล่นนอกกลุ่มที่อินที่อิน
เหตุผลก็คือแมวบ้านหน่อยเยอะนะหน่อยไม่อยากให้แมวมาตะครุบลูกเจี๊ยบนั่นเองนะ อันนี้ผ่านไปสี่วันแล้วเพื่อนๆจ๋านี่เราก็มาเปิดออกแบบนี้นะเราต้องให้น้ำให้อาหารเขาทุกวันนะ อันนี้ก็จะไม่มีการขังแล้วนั่นเองนะอันนี้ต่อไปแม่ไก่ก็จะต้องดูแลลูกเจี๊ยบนะคะ ไข่ที่เอามาให้ฟักด้านล่างเนี่ยนะที่เรายกมาจากอ่าชั้นวางของนะตอนนี้ก็ออกครบหมดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะ ได้ลูกทั้งหมดก็สิบตัวนะนี่นะ ประเดี๋ยวเขาก็จะเลี้ยงลูกต่อไปเองโดยที่เราเองเนี่ยไม่ต้องช่วยเลี้ยงแล้วนะคะเราก็นำมาดูแลนะคะช่วงสี่วันแรกนะคะ อย่างแม่นี้ก็เหมือนกันนะอย่างสีแดงเนี่ยอันนี้ก็เกิดโน่นบนหลังคาโน่นหน่อยต้องปีนนะเอาบันไดอลูมิเนียมปีนไปลงมานะ ก็เอามาเลี้ยงแบบนี้นะทั้งแม่ทั้งลูกทั้งไข่นะทุกวันนี้ก็ลูกเขาโตแล้วนะมีลูกอยู่เจ็ดตัวนะ อันนี้นี่ก็คือการช่วยนะช่วยเลี้ยงนะคะในกรณีนะคะที่ว่าแม่ไก่เนี่ย ไปไข่ไว้ตามสถานที่ที่มันสูงๆแล้วลูกเจี๊ยบมันเล็กเกินเนี่ยมันกระโดดหรือว่ามันบินลงมาเองไม่ได้นะส่วนแม่นี้อันนี้เขาฟักตรงกอไผ่อันนี้เราไม่ต้องไปช่วยนะอันนี้แม่เขา ก็สามารถพาลูกเขาออกมาจากรังไข่เองได้